คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อนโพสต์ของเรากันใน Facebook กันนะคะ ซึ่งการซ่อนวิธีนี้ ไม่ใช่การลบหรือว่าไม่ใช่การเก็บในคลังแบบถาวรกันนะคะ รวมถึงวิธีการยกเลิกการซ่อนโพสต์กันด้วยค่ะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Facebook ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเรา ในส่วนของหน้าแก้ไขโปรไฟล์ให้มาที่จุด 3 จุด ต่อมาให้เรามาเลือกที่บันทึกกิจกรรมค่ะ ในส่วนของหน้ากิจกรรมให้เรามาเลือกที่โพสต์ของคุณนะคะ ในส่วนตรงนี้ ให้เรามาเลือกว่าเราต้องการที่จะซ่อนข้อความอัปเดตการเช็คอินโน้ตและอื่นๆอีกมากมาย รูปภาพและวิดีโอ รวมถึงโพสต์จากแอปพลิเคชันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะขอเลือกเป็นรูปภาพและวิดีโอก็คลิกที่ตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะคะที่เราตั้งแบบสาธารณะ แล้วก็รวมถึงให้เพื่อนของเราเห็นนะคะ เราสามารถมาดูในส่วนตรงนี้ได้ เราต้องการที่จะซ่อนโพสต์หรือว่ารูปภาพจากโปรไฟล์ของเรา ก็แค่ให้เรามาแตะที่จุด 3 จุดของโพสต์นั้น แล้วก็มาเลือกที่ซ่อนจากโปรไฟล์ค่ะ เราจะเห็นในส่วนตรงนี้เขาขึ้นว่าถูกซ่อนจากโปรไฟล์ใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะเราก็สามารถที่จะซ่อนโพสต์หรือว่ารูปภาพต่างๆ จากหน้าโปรไฟล์ของเราได้แล้ว ส่วนวิธีการยกเลิกก็เข้ามาที่หน้ากิจกรรมส่วนนี้เหมือนเดิม แล้วก็มาแตะที่จุด 3 จุดหลังรูปภาพที่เราต้องการยกเลิก ให้เรามาเลือกที่เพิ่มลงในโปรไฟล์ค่ะ โพสต์ที่เราซ่อนจากหน้าไทม์ไลน์ก็จะกลับคืนมาแล้ว เท่านี้ค่ะเราก็สามารถที่จะซ่อนรวมถึงยกเลิกการซ่อนโพสต์ต่างๆในหน้าไทม์ไลน์ของเราได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ